ง่วงแล้วด้วย
ก็ได้ นอนก็นอนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีก
อุรสา
อะไรอีกล่ะฮะ
เฮ้
อืม อืม
หึ
อืม อะไรอะไรของพี่ ยักหน้าทำไม
เอา ก็ ที่เขาทำกันน่ะ
ทำอะไร พูดให้มาดีๆนะทำอะไร
ก่อนนอนไง
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ก็บอกฝันดีไง บอกรักฝันดีเรียกเด็ดพี่ว่าสวามีไง เอาไม่เคยฟังเหรอพระเอกลิเกอ่ะ
ไม่เคยนอนดีฝ่า นอนได้แล้ว
นอนก็นอน
พี่สยม พี่สยม อุรสาขอโทษนะพี่ อุรสาไม่ได้อยากทำแบบนี้เหมือนกัน ยกโทษอุรสาด้วยนะ
อะไรอ่ะ อุรสาเป็นอะไรอ่ะ อุรสา
อืมอะไรเรียกทำไม ฮะ ทำไมพี่มีอะไรเหรอ
ที่นี่มันเฮี้ยนนะเนี่ย
ทำไม
เข้าสิงอุรสาแล้ว
อะไร
พี่สัมผัสได้
สัมผัสได้อะไรเล่า
อุรสาลุกขึ้นมาร้องอะไรก็ไม่รู้
ร้องอะไรพี่เนี่ยคิดไปเองอุรสาก็นอนหลับอยู่เฉยๆเนี่ย
เนี่ยอยู่ดีๆก็
พี่ระแวง
เสียงก็หายเนี่ยอุรสาเอาแล้ว
พี่ระแวงอะไรนอนได้แล้วอุรสาง่วง
แรง ก็นี่มันในป่าน่ากลัวจะตายอุรสา
ไม่น่ากลัวหลับตาไปเดี๋ยวก็นอนหลับเองนั่นแหละ แล้ว
ไม่มีตัวจริงเหรอ
ไม่กลัว นอนแล้วเรา อุรสานอนแล้วนะ พี่ไม่นอนเรื่องของพี่เลย
นอนนอนนอนง่วงแล้วเนี่ย
หลับตา
อ้าว จะขำทำไมเนี่ยอุรสาพี่จะหลับ
แล้วพี่ลืมตามองอุรสาทำไม
ก็หลับตากระต่ายไงเผื่อมีโจรมา
มันไม่ช่วยอะไรหรอกก็หลับหลับไปเถอะ
อืม
ไป นอนได้แล้ว
อืมอืมอืม
อืมดื้อจริง
เอาละ
นอน โอ้ย นึกว่าเลี้ยงลูก พี่สยม
จ้ะ เอาเรียกอีกแล้ว ให้หลับก่อนสิ
อย่าเดี๋ยวน้องเพชร
ยังไงจะนอนไหมเนี่ย
เดี๋ยวน้องเพชรว่าเร็ว
ใครน้ำเพชร
เร็วเร็วเร็ว ว่าไม่รอแล้ว
อย่าเรียกสิควรจะนอน เรียกอยู่ได้
อุรสาขอโทษด้วยนะพี่
อืมไม่เป็นไร
อุรสาไม่ได้อยากทำแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ ยกโทษให้อุรสาด้วยนะ
จ้ะจ้ะ